ตำให้มันแหลกก่อนอันนี้เอาหมากใส่น้ำเออตำบ่
เฮ็ดหยังนั่น ตำหมาก ไผสีเขียวเนาะมันเนาะ ไผอีป๊อบ อีป๊อบสีเขียว ตำมาเนี่ยเอาเบิ่ง
ตำให้ไผ ตำให้ เดินเครื่องให้ปปชเข้ามาตรวจสอบเหตุแพมูลค่าสิบเอ็ดล้านในโครงการพัฒนาการท่องเที่ยวทางน้ำตามรอยเสด็จรัชกาลที่ห้าถูกนำไปเปิดร้านหมูกระทะยาวนานกว่าห้าปี รัชพลสุวรรณรัตน์หรือกุมารขาว
อย่าเอิญมันเข้าไปมันสิเข้าไปน้ำมันตำหมากอยู่นี่
พวกมันจะตำหมากมันจะเคี่ยวหมากกันว่ะ
สายคนสำคัญในคดี
เกี่ยวหมากมา
เป็นเจ้าของ
บ่เขียวดอก เดี๋ยวม้วน
ก็ตามข่าวเนี่ย
เปิดเบิ่งดิล่ะ
เอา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 ใช้ ที่เขาเข้าใจในข่าว
แน่ ไปแม่ไปแม่อีขาว
เอาของหลวงไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต
ก็เขาอาหารร้านมันอยู่มาก
พี่ไก่
ตีตาย
โดยไม่ได้รับอนุญาตหรือถึงแม้ได้รับอนุญาตมันก็ผิดวัตถุประสงค์ ตอนนี้ในในฐานะคนเอาไปใช้เนี่ยผิดกฎหมาย ในเรื่อง
ก็จะให้มันตำถูกนี่แหละ
อย่าตำดึกที่ละลูก เอาตำไหมบ้างตำเบิ่งกันน่ะไว้เฝ้าตุนยา
เก็บหมากใส่น้ำมัน
เก็บหมากใส่น้ำตัวบัด
ก็จะเอามือไปใส่หันแม่แล้วเว้ยก็พี่จับพี่ที่
เอาตุนเอาใส่บัดน่ะตักใส่ปากเลยไว้
มีการก่ออาชญากรรมขึ้น
ใส่ละซ่อนซ่อนตักใส่ปากเป่าเป่าเป่าหายแล้วตักใส่ปากเลยไว้
เป็นเหตุ
ใส่ละ
ผู้เสียชีวิตสองคนบาดเจ็บสองคน
มาเจ็บกับคนเก่ง
จึงถูกมุ่ง
คนเก่งมันสิเจ็บ
ตรวจสอบ
ตำไหน
ตำเบิ่ง ฮะใส่เบิ่งในโคกกันใส่ตำหยังนั่น ใส่ในโคกไม่หยังเบิ่งแน่น่ะนะ
ตำรวจขยายผล
เอาเป่าอีหลาเป่าที่หลาเป่าไว้เป่ามือเป่า เป่าเป่าก็หายล่ะ
นายธวัชชัยศรียานคนสนิทอดีตนายกอบตจากการสอบสวนหนึ่งในปมสังหารอาจมาจากเรื่องแพสิบเจ็ดล้าน
มันมีทั้งอาจจะมีทั้งเหตุส่วนตัวด้วย
เออหนวดก็อยู่ในหันกระซ่าที่
อันหนวดท่าที่ละลูกหลาไว้
การทุจริตเนี่ยอาจจะมีประเด็นเพิ่มเข้ามาอีก ก็แค่นี้ก่อน ตรงนี้ก็สั่งไปแล้ว
ฟ้องร้องปปชจะมาเอาผิดอะไรผมอ่ะก็ผมไม่ใช่เป็น
ในฐานะเป็นเป็นนายกเก่า
นายกเก่าก็อาจจะใช่ที่ว่า เราไม่ดูแล ทั่วถึงใช่ไหมฮะ มันทุจริตไม่ได้หรอกมันมันมันไม่ได้ทุจริตเพราะเราทำหนังสือฝากเอาไว้ เรามีหนังสือฝาก ฝากกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านตรงนั้นมันเป็นผู้ช่วย
พอละลูกหลาเคี่ยวเบิ้งเคี่ยวเบิ้งหวานโจ๊กมาเคี่ยว
น้ำมัวน้ำแยกแกกอก
ตำแยกๆก็
มีการใช้อิทธิพลความกว้างขวางในพื้นที่เข้าช่วยเพราะก่อนหน้ามีการร้องปปชจังหวัดแต่กลับถูกปัดตกอ้างไม่มีอำนาจตรวจสอบ
สิ่งที่ผมตั้งข้อสังเกต ยื่นเรื่องครั้งแรกชาวบ้านไปยื่นแต่ปปชไม่รับนะ
หาอยู่ใส่ละตำแหลกๆกันเนาะเอาเบิ้งเบิ้งเบิ้งบัดนี้เบิ้งมันเก็บบัดนี้เอาใส่โคกบัดเอาใส่ปากเอาใส่ปาก
เหตุผลที่เขาไม่รับ
เออ
เขาเขาบอกว่าเขาเขาไม่เกี่ยวข้อง
เอาใส่ปากบัดนี้
ไม่ใช่หน้าที่
เออ
จริงๆมันเป็นคำปฏิเสธที่โง่อะไม่ไม่ใช่คนฉลาด
แล้วยังไงมันตูนยาตูนยาเบิ้งตูนอยู่บ่ยานั่น
ด้วยชาวบ้านคนนั้นเนี่ยเผอิญว่าไปเป็นคนนึงซึ่งซึ่งเขาเรียนกฎหมายเขาบอกว่าคุณไม่รับ
เฮียถ้าผ้าขาว
อีหลาสิตูนยาแนวไหนบัดนี้
เฮียถ้าผ้าขาว
อีหลาสิตูนจังไหนบัดนี้
เขาก็เลยรับ
เอามาตูนให้แม่ป้าเบิ่งแน่นี่
นั่นไม่ให้แง่เนี่ย
เอามาตูนให้แม่ป้าเบิ่งแน่ไว้ๆมาตูนพี่มาตูนพี่ยานั่น
ก็กล่าวหาทางเจ้าหน้าที่ทางอบตบางสมบูรณ์นะครับเรื่องการใช้ทรัพย์สินของทางราชการแล้วก็มี
ไปแล้ว
มีหลายประเด็น
เอามาตูนให้แม่ป้าเบิ่งแน่ยาเลยเร็ว
ทรัพย์สินของทางราชการหายไปนะครับซึ่งก็จะมีเรื่องแพ้นี่ก็
ไปแล้ว
ด้วยซึ่งเรื่องนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
เอาตูนเจ้าล่ะตูนเบิ่ง
ต่อกันที่สเก็ตข่าวพบกับคุณสุข
ตูนเบิ่งยา
ลูกเอาหน่อยๆ
เอาตูนเบิ่งตูนแนวไหน
เอาหน่อยๆเนี่ยยาเนี่ยจะเอาลายไหน
เอาขึ้นเครื่องเลยจะเอาไปใส่ในปากเอาใส่ที่โถมันงับไว้
อย่าเอาลายแล้วลูกเอาหน่อยๆเนี่ย
พบกับพี่หอมในสเก็ต
แต่อีหลาลองตูนเบิ่งลูกล่ะ
สเก็ตข่าวแรกเป็นเรื่องของการเปิดงานด้วยการ
ปิดเออปิดไปปิดไป
สิ่งนี้
แม่ปิดไปแน่ เอาตูนให้ป้าเบิ่งโอ้ยทนน่ะมากก่อนตูน
ไปกันที่บ้านบางลุหมู่ที่หกตำบลกะไหล
ตูนออกละตูนเออ
ตายตายเย็บเป็นงอนกู
ลองแลนี้
ให้ป้าเบิ่งเอาตูนมาใกล้ๆให้ป้าเบิ่งกันนะเอายิ้มยิ้มยิ้ม
พิธีเปิด
ให้โทษน่ะมากเบิ่งทมแนวไหนโอ้ยพุ่นน่ะ
เอาตูนขึ้นเครื่องเลยจะ
ตูนก่อนเท่าแล้วลูกหลานจะใส่ปากแล้วลูกเด้อ
เอาใส่ที่ศพเอาใส่เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆมันสิอันนี้เบียร์ได้ขันอันเอาไปใส่ในปาก
อืม
ขับโคใส่ลูกโป่ง
อืมเล็กหน่อยยังมาไก่อันนี้อะไรบ่ลูกล่ะเอาสิไปใส่มันเก็บตาหมากแล้วบ่
เดี๋ยวมาทมนี่ที่มันหาเสียงมาทมปลอมยังไงหุ่น
ทมแล้วมีการเอามือปาดออกพร้อมไปลูกหลานสิต้นไปใส่ไปฮะทมไหนทมใส่ของหันนี่ เขี้ยวหมากแดงแดง ปุ่นหมูจัก
ทำเป็นเล่น
แล้วทำไหนนะ
ว่าอายุ
ทงในปอม
ไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ ส่วนสเก็ตข่าวส่งท้ายเป็นเรื่องของการ
ทงในปอมอ่ะคนละมือป้ายออกเอ้า
ตัวใครตัวมันนะคะ
ยิ้มเบิ้งยิ้มเบิ้ง
เขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานครค่ะ กู้ภัยร่วมกตัญญูจุดทวีวัฒนาได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจาก ในซอยเพชรเกษมสี่
โอ้ยอย่าคุยฟูเด้ เอาซาทานั่งทมหน่อหมากวันทาแนวไหนนั่งมาในทานทมหน่อหมากเอาทมเบิ้ง
ปณิตาเล่นใหญ่ด้วยการเผากระท่อมข้างหลังสุดจริงไม่จริงทีมงานก็เลยต้อง
สายเขียวหมากแดงบ่
เดินไว้ให้พร้อมเพื่อความปลอดภัย
โอ้ยจะเป็นคักเนื้อฟอฟ้าน้าแม่เพิ่นนะ
เข้าไปอวดพี่ชายอย่างโอลิเวอร์บีเวอร์ถึงกองละครเสาห้า
มีน้ำกวดบ่อ้อยอยู่นี่
เรื่องแซว
น้ำขวดบ่ยามีบ่
กันจริงๆค่ะ
กินยาไว้ใส่
บ่เบิดแล้ว
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วนี่ไงมีแล้วมีแล้ว
เออนะเออไม่ได้
กินน้ำอันนี้กูก็แห้ง ไปเอาน้ำในบ้านตัวกูใส่รถสูบขวางมาใส่จักรยาน
นี่ยัง